บักจริงเอาเมื่อวะ
เออ เอาเมือแท้ นี่นะครับพี่น้องครับ ขึ้นมาใหม่แล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย อู้ เล็ด เฮ้ย เดี๋ยวครับพี่น้องครับ โอ้ย ปลาตองครับ ปลาตอง โอ้ย เกือขี้ตมก่อน ได้รุ่นนี้แล้ว แล้วเดี๋ยว ได้หลายตัวอยู่เลยดิ เออ หลายตัว ปลดไหม เอ๊ะ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยว สัตว์มีกินนะครับ เอ๊ะ สัตว์มีกินนี่บ่ได้ยากได้นี่ หาขายได้นี่ เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งดู โอ้ย เอามาสองเทื่อสองที่แล้ว
มันตัวใหญ่เลยล่ะ
โอ้ย มันตัวใหญ่ มันเอามาขึ้นมาก็จน เต็มมองซ้ำนึงซ้ำใดแม่งบ่อยู่วะ ปลาโดหั่นน่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตุลพาเลาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ เฮามาผ่าปลาครับพี่น้องครับ ที่พิกัดหนองเทา บ้านหนองเทา ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นยังไงเนี่ย
เจ็ดมือ
ได้แล้ว
สูบยาเฮ้ย
วาย ใช่
ได้ก็ได้ก็ได้
เฮ้ย ใช่เจ้าเดียว เจ้าเดียว
บ่ได้ ก็บ่ได้เอาปลาได้ ไปซื้อมื้อหน้า
โอ้ย นะครับพี่น้องครับ มาผ่าปลาแต่กินปูครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตุลพาเลาะนะครับมื้อนี้นะครับ โอ้ย มาผ่าปลาบ่ส่งครับ บ่ส่ง โอ้ย ยานั่น ปลาดีๆ ก็ต้องทาขี้ตมซะก่อน ปลาคือบ่หลายวะ แล้วเถอะ
บ่ค่อยหลายวะ ได้เอาแล้ว
ครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้นะครับ หนองเทาครับอันนี้ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนหนองนี้นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักเขียวครับ ผักเขียวก็คือเทาครับ เพิ่นก็เลยชื่อบ้านว่าหนองเทา คุณเบา โอ้ย <laughs> โอ้ย เปิดเพลงเปิดเพลงนะบอย เฮ็ดมีดเฮ็ดมีดนะแม่นะ ไอ้เสียใส่บังป่านะ โอ้นะ
โอ้ย ปลาเป็นร้อยเรื่อง พวกปลาของบักเทือกนะ
ฮะ
เจ้าบอกข่อยหมาน
ใส่เจ้าก็ดูเจ้านะ
เจ้าบอกข่อยหมานนี่เลย หมานหมาน
เฮ้ยนะ โอ้ มื้อเช้าดี ปลาจัง ปลาข้าว อ๋อ โถ่
จักปลา
จักแล้ว มันเห็นอยู่ใต้พุ่นเนาะ ครับวันนี้นะครับเพิ่นสีลอกหนองใบครับพี่น้องครับหนองมันตื้นมันเขินแล้วครับหลายปีนะครับ แต่ก่อนนี่เรียกว่าหนองเทา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักเขียว <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มีแต่ไอ้ มีแต่จอกแต่แหนครับพี่น้องครับโอ้ย ตื้นเขินเพิ่นสีลอกไม้นะครับ แหล่งที่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงปูเลี้ยงปลากลับมาเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรครับพี่น้องครับ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วพี่น้องโบ้ นะ โอ้โหนะโหนะโอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ย โอ้ย ครับ เอ้ย ไอ้เสียเอ้า โอ้ย
มาพี่บ่
บ้าจ้า โอ้ยโอ้ยตึกใส่ปลาข้าวดังดีเลย ดอกเอ้ย ผู้ใดได้ตัวใหญ่เนาะผมมา เอามาโซ่กันเด้อ ยก ผู้ใดดูยกก็ดูได้เด้อ ผู้ใดได้ใหญ่สุดใหญ่พี่เหรอใหญ่สุดอ่ะ ไอ้สิผู้ใดได้ใหญ่สุดแล้วมื้อนี้ ใส่เครื่องใส่
เอาไปไว้อยู่หั่น
ใส่ สิได้แล้วก็มาเรื่องมันห้อยไปใส่ บ่ โอ้ยดู โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ย
ปลาดุกบนตกบนสั้นธรรมชาติแบบว่า
โอ้ย ไอ้เนี่ยไอ้อาจารย์อะ โอ้ เอายกยกยก โอ้ยเสียดายเลยเว้ย
เออเพิ่นว่าปลากระดุกบนตก
พี่น้องพี่น้อง
ธรรมชาติมันคือกระดูก
พี่มาตรงพี่ ใส่คือป่าใหญ่เมื่อกี้ยกเอาแล้วบ่เมื่อกี้นะ ฮะบ่ โอ้ทางพุ่นนี่ทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ทางพุ่น ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางบ่ผู้ใหญ่เพิ่น ครับพี่น้องครับ โอ้ย ถ้าลุ้นตัวใหญ่ครับ บ่หลายครับ มื้อนี้บ่หลาย ควายคือสิเมือแล้วเลย คือสิกลับแล้ว ว้า อุ้ย เอาขึ้นมาโซ่ มาขึ้นมาโซ่ สิมาขึ้นมาโซ่
ปลาตองใหญ่ ปลาตองใหญ่
ฮะ
อาจารย์ ปลาตองใหญ่ครับ
ใส่
เนี่ยครับนี่
เอาขึ้นโซ่มาดู โซ่มาดู
นี่นะ ปลาตองใหญ่
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไอ้มีแต่เสีย มีแต่เสียกึย บ่มีเสียปรุดเลย
ใส่ปลาตองใหญ่
ตกขี้ตมเลย
อันนี้
ตกขี้ตม
ดอกนี่คือเราเจ้ากระไร เออ ได้การ
เอายกยกเรื่อยๆ ฮะ เรื่อยๆ เดี๋ยวบ่ได้ โอ้ย ครับพี่น้องครับ โอ้ย
เบิ่ง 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 เบิ่ง
ซ้ำสิกินนี่กินบ่เบิดครับ ซ้ำสิกินนี่ โอ้ย ซ้ำสิกินนี่กินบ่เบิดครับ
สิแม่ซอยกันสิ
ไอ้ที่หาอยู่นี่หาขายเด้อพี่น้องเด้อ
หาปลา หาปลา
บ่ได้หากินเด้อ
หาปลา
ซ้ำสิกินนี่กินบ่เบิด โอ้ย ปลานี่หลายวะ รุ่นนี่วะ มันปลาป้อยบ่เคยรุ่นนี้
มันแหขาด แห 3 เซน
โอ้
มันรอดเบิด
เทื่องปลาตัวนี้เทื่อง
จะสิงหมดแล้วครับ
บ่ ได้จักโล
น่าสิสัก 3 โลแล้วจ้ะ
ปลายังล่ะ บ่ สิได้ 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 ตบมือขี้ตั๋ว ตบมือขี้ตั๋ว
โอ้ เมื่อกี้นี่เต้นขนาดปลา แหมันลากเข้าไป
แม่น
น้ำเลิก
กูบ่เห็นไอ้ผู้กองพดมาวะ
ปลาไม่เหี่ยตัวนึงนี่ เอาดิ
ยัดเข้าปากครับเลยผู้กองพด
แล้วปลาสร้อย
เออ
ตอนนี้เลย
ไม่ยังเลย
กูจังได๋ มันจะคุกมือเจ้าของอยู่ กูด้วย
โอ้ย ไอ้ขี้ตั๋วกันเด้
โอ้ย จะอยู่เถอะ โอ้ย เต้นลงมา เอาเขาบอกให้ปลามาให้อยู่เนี่ย โอ้ย มีปลาบาด
นั่งก็เอาแล้วขึ้นยกแล้ว โอ้โห
ปลาบุญมี
เฮ้ย มาได้แม่เดี๋ยว
บุญมีหรือว่าแล้ว
ว่ากูจะเอาอยู่นี่เลย ผมเจ็บขาขึ้นยาก
มันตรงนั้นเหรอ
เพราะเราจะเห็นเศร้าอยู่แห่หั่น
เดี๋ยวนะ อะไร
โอ้ยครับ แดดครับพี่นี่ครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับการผ่าปลาครับ สวัสดีครับ อุ้ย ผ่าปลา การผ่าปลาก็เป็นภาษาบ้านเฮาก็คือไอ้ประกาศหาพี่หาน้องครับ ผู้ใดอยากลงก็ลงนะครับ หาอยู่หากินก็ส่วนมากแล้วจะเป็นหนองสาธารณะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นหนองเท่าครับ หนองเท่า นี่เพิ่นก็สิลอกใหม่ครับ แมคโครโลตัสก็จะไปจอดอยู่ทางไหนบุ
ไอ้สิเจ้าปลาไปใส่
สิลอกใหม่ มันตื้นมันเขินนะครับพี่น้องครับ เฮ็ดใหม่ครับ
ใส่ของแง่น้อยบ่ บ่ตายอีกเหรอ
สมเลยครับ สมเลย โอ้ย นี่ตัวรุ่นนี้เนาะ แล้วเนาะ
ครับ น้ำกินกับแห
บ่
แห 3 เซนครึ่ง 3 เซน แหย่อย แหนี่ครับ
ผู้ใดล่ะ เครื่องไฟนะ
เอาไปเลยกันยังโลกแล้ว
ปีงแล้ววะทางคุณน่ะ
พูดอะ 3 โลครึ่ง
ไอ้กินที่บ่ล่ะ
หรือมาป่นมื้อแลง
บ่ หรือว่าขาย
โอ้ย อย่างเดียวสถานนี้ เออ ปลายังไง ปลาข้าวแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เอามาแล้ว
ใช่ปะ มีแต่คนบ้านเฮานะเทื่องเนาะ ลงมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นกำชับว่าให้เป็นคนบ้านหนอง
โอ้ บ่เปิดโอกาสให้บ้านอื่นมา
ไม่เปิดขายบัตร
เออ
ลงมาบ่
ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ สงวนไว้ให้แต่ไทบ้านหนองเทากินนะครับ กินทั้งกระดูกเลย เอาลงเมสุผม เข้าหุ้นกับไผตัวฮะ เอาเดียวเลยบ่ บ่ได้เข้าหุ้นหมู่บ่
ปลาแหกคือทีนะครับ ไม่ได้กิน
อันนี้บอกว่า
ว่า
ลงมาได้บ่
โอ้ ซาสมัยแต่ก่อนนี่ โห บ่ได้ว่าแล้วนี่
ลงไปมันเลิกเด้
สุผม สุผม แสดงว่าเพิ่นลอกเทื่อนึงแล้วนี่เนาะ เอาทางเพิ่นมันคือตื้นอยู่ทางพุ่นจ้ะ โอ้ ตัวนี้ลอกนี่แล้วแม่นบ่ โอ้ โอ้ โอ้
ที่แรกมันสิลอกสหันแหละ บัดนี้มันมา มันลอกไปเลยนี่
เขาไว้ดิ คล้องไว้ดิ ฮะ เชื่อมบ่ อุ้ย
บักสิงเอามึงเอาวะ
ก็เอาเมื่อแท้ นะครับพี่น้องครับ นี่ขึ้นมาใหม่แล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย บ่ล่างจะดีได้ไหม โอ้ รถนี่เพิ่นมาอยู่นี่ โอ้ย เขาว่าแล้วเขาเวียกเนาะ เขาบ่จักว่าเจ้าผ่าปลาเนาะ อู้ เล็ด เฮ้ย เดี๋ยวครับพี่น้องครับ โอ้ย ปลาตองครับ ปลาตอง โอ้ย เกลือขี้ตมก่อน ได้รุ่นนี้แล้วแหละ แต่ได้หลายตัวอยู่เลยเด้
เออ หลาย
เอาปลดไหม เอ๊ะ ครับพี่น้องครับเนี่ย อุ้ย สัตว์สิกินแล้วครับ เอ๊ะ สัตว์สิกินนี่บ่ได้ยากได้นี่ หาขายได้นี่ <laughs> สัตว์สิกินนี่กินมาหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ที่มาหานี่หาขายได้นี่ อู้ยครับพี่น้องครับ หลายคนก็ยกธงขาวครับ หลายคนก็สู้บ่ถอยครับ เบิดมื้อครับมื้อนี้ครับ ตาแฮกไปไสวะ หมอแฮกวะ
นะ
คือบ่มาวะ
บ่ได้มา
เซียนแหตัวจริงคือบ่มาวะ
มันกรีดยางอยู่ แล้วแล้วป่าน
ครับ ไปเบิ่งทางพุ้น ขี้ตมบ่ให้ทางพุ้น ว้าย กกมะพร้าวเนี่ย ไปได้บ่อายุ บ่มีขี้ตมเหรอ เปิดทางพุ้นเลย ทางพุ้นพี่น้องเอ้ย แม่นทางพุ้นเฮ็ดอีหยังอะนะ โอ้ ทางพุ้นเฮ็ดอีหยังอะรถ อาหอยบ่ <laughs> ทางพุ้นก็ได้ครับ อุ้ย ครับพี่น้องครับ ทางพุ้นนะครับ ขวดขี้ตมหาปลาบ่เพิ่นก็บ่ ฮะ โอ้ แสดงว่าไอ้ปีกายนี่เพิ่นลอกหนองทางนี้เนาะ ทางนี้ยังบ่ทันลอกเนาะ ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพุ้นนะ โอ้ ทางพุ้นนะครับพี่น้องเอ้ย หาปลาเลาะพุ้นครับพี่น้อง โอ้ พระเอก โต้ย ให้กำลังใจขนาดเลย เอายกเด้อ เอา มันต้องเอาขี้ตมไอ้ มันปลามันเห็นโต นี่เนาะ ปลามันเห็นหน้าเจ้าหั่นน่ะ เอาขี้ตมทาหน้าพ่อแม่จังมาน่ะนะ เอ้ยครับ หาอยู่หากินครับพี่น้อง เนี่ย ผอ.บอกเอาขี้ตมทาหน้าวะ มันจังหมานหั่นน่ะ โอ้ย สัตว์แต่เก่านี่บ่ได้ว่าแล้วนี่ นี่หยังอันนี้ โอ้ มองจอดโทรศัพท์พี่น้องเออ ไม่มีย่านครับ ไม่มีย่าน โอ้โห เหยียบมันจะวิ่ง โทษหลายๆ โอ้ ไปบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปเล่นหยังขี้ตมเนี่ยดิ โอ้ย ได้บ่ไปเอาปลาสดอยู่หั่นบ่ ได้บ่ อ๋อ โอ้ ใช้ยกมาตัวว่าอยู่เป็นเพชรจันทร์นี่ มันปีข้าวแล้วบ่ เพิ่งจะเจือได้ ปีข้าวใหญ่หั่น เออ โอ้ย เฮือก็มีครับพี่น้องครับ เอาเฮือจอบบอดอย่างเดียวครับพี่น้องครับ เฮาสิไปจี้ปลาทางพุ้นครับพี่น้องครับ ไปหากินจี้ปลาทางพุ้น คันอยู่ผู้ใดกีดขวางจราจรเท่านี้ <laughs> พี่น้อง ทางย่างนะครับพี่น้อง ทางย่างเด้อดิ ทางย่างเด้อดิ อุ้ย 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 โอ้ย ปั่นเล่นละ โอ้ โทรศัพท์ผู้ใดฮะ <laughs> ข้าเอาปลา ข้าเอาปลา ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นการผ่าปลานะครับ ก็เป็นการบอกพี่บอกน้องครับ พะโล้โป๊ะข้าวให้พี่ให้น้องมา ผู้ใดดุผู้ใดมันก็มาอยู่มากินนำกันครับ ผู้ใดบ่ว่างก็บ่ให้ว่าให้กันนะครับเด้อ ผู้ใหญ่บ้าน อันนี้พิกัดหนองเทา บ้านหนองเทา ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ มีทั้งผู้โชคผู้หมาน แล้วแต่วาสนาเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ซ้ำสิกินได้บ่อึดครับ แต่ว่าพี่น้องที่ทนหนาวอยู่นี่นะครับ ก็คือหาปลาขายครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่นสิลอกสิหนองใหม่นะครับ ปรับปรุงหนองนะครับ มันตื้นมันเขินครับพี่น้องครับ โอ้โห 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 เอาแม่ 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 บ้านแม่ โอ้ย ไปครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย พูดนะ เอา ปอง ปองไว้ ปอง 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 โอ้ เอ้ย เข้าไปแล้ว เนม เนม ยกมือมันขึ้นแล้วฮะนะ มันลอยมาทางพี่ละ เอ้ย เด้อ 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 โอ้ย ไปทางนี้มาขึ้นที่ใบซ้ำซาใช่ปะ นี่ได้ปลาตองลายใช่ ไปพี่น้องเลย โอ้ย มาทางพี่มาไปขึ้นทางพุ่นไว้ ไปทางพุ่น ไปทางปลาขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ ปลาใหญ่ขึ้นทางพุ่นครับ เมื่อกี้นี่ครับ เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งดู โอ้ย เอามาสองเทื่อสองที่แล้ว
มันดึงข้าวนะบ่ทัน มันตัวใหญ่เลยล่ะ
โอ้ย มันตัวใหญ่ มันเอาบ่ขึ้น มันก็จน
ข้าวออกเลย
เต็มมองซ้ำนึงซ้ำใดมันยังบ่อยู่วะ ปลาโดหั่นน่ะ
เห็นมันลายมันไปฝุ่นปลา
นี่บาทเนี่ยเกี่ยวบ่ได้เนาะ
เพราะว่าดึงข้าวมาบ่ทัน มัน
คุณพี่เลิกบ่อยู่ทางในทางกลางเลิกบ่
กลางมันก็ทันแหละ
บ่รีบหัวเนาะ
บ่ครับ
ผู้สูงบ่รีบเนาะ
ปลาก็บ่มีน้ำบ่มีแหน่ ลมครับ ยาได้เป็นโลอยู่บาทเดียวครับ ยา บาทนี้เราเก็บสี่ห้าตัว
เออ
ไปดึงบ่ได้เจ็บขา
โอ้ พี่น้องครับ กะเสียงกะสิน้องสนั่นครับ พวกช่างพวกอะไรกะ ผู้รับเหมากะสูบน้ำออกอยู่ครับพี่น้องครับ
เดือดเลย
ฮะ เอาโทษ โทษ ยกโทษ ยกโทษ เอามาพี่ไหม เสียง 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 เอามาขึ้นทางนี้ เอามาขึ้นทางนี้
มันบอกเข้าก็บ่ใส่ค่ะ มันลงไปน้ำเปล่าเลย
อุ้ย พูดนะ
ยืนก็ยืนบ่ได้
ฮะ
น้องหัวหน้าพ่อนละมาเนี่ย
เกี่ยวกันนะ
ยืนอยู่ไกล
บ่ลงครับเมื่อวาน
มาเอางัวออกแล้วมันต้อง
คนตัวเศร้าไปอันนั้นบัดพุ่นน่ะ อยู่พุ่นคือบ่เห็นงัวตัวเสือเข้าไปครับ
มันหมดเวลาได้ 3 ปีนี่
โอ้
เป็นเด็กน้อยเนาะ
โอ้ ขี้งัวขี้ควายตัวได้ล่ะ เหมือนคู่ไปฮุบเอาเฟืองมาปกเงาไม้อยู่ ไอ้เฟืองไอ้มองขี้ควายเก่าเจ้า ไอ้น้อยเดียวเท่านั้นวะ เอาละ เฮาละเบิ่งบ่พอจับไปที่ไหน แสดงว่าหมดเลยเนาะ เพิ่นเศร้าอยากขายแล้ว
หมดเวลา บ่เป็น
เว้าแพงคนเนาะ
แพงไป
เว้าในหมู่สู้บ่ได้เนาะ โอ้ย แล้ว แล้ว บ่มีเงินแล้ว ใส่แล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ เดิน โอ้ คนตลาดหลายเด้อนี่เนาะ โอ้ย ไอ้ยกมาดูครับ ยกมาดู โอ้ย ลงคลองละ โอ้ ทางพุ้นกับม่วนขนาดครับพี่น้องครับ ม่วนขนาดทางพุ้น <laughs> ใส่ปลาฮะ
ใส่กล่องไปแล้ว
อันนี้จ้ะ ครับพี่น้องครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศผ่าปลาครับพี่น้องครับ ครับ ก็จากลาพี่จากน้องกันไปส่ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้อยู่ดีมีสุข สุขสุขคนครับ สวัสดีครับ หมายคือบ่ลง ฮะ ใส่ละพี่น้องเอ้ย คือส่งขี้พยาธิหลายเด้อ มันมีแต่ขี้ตมอ่ะ <laughs> ปลาขี้พยาธิ